ส้นก่อน
นี่เฉียงอย่างนี้
จะทำอะไร
แล้วเอ้ยอันนั้นเยอะเกินเข้ามาหน่อย
สามเหลี่ยม
อย่างนี้ แล้วอีกอย่างนี้ แล้วเราก็รอมา
ค่ะ
แล้วจะเล่นให้ยากทำไม
ตรงนี้
พอจับมือแล้วเนี่ย ครูอยากดูประติมากรรม ของ AF6 ของเราว่าถ้าพวกหนูจะรวมตัวกันเป็นเหมือนอนุสาวรีย์หรือรูปปั้นหรือประติมากรรมชิ้นหนึ่งเนี่ย
หนึ่งชิ้น
จะเป็นยังไงที่แสดงความเป็นตัวตนแล้วเห็นปุ๊บรู้เลยว่าเป็น
ต่อตัวกันเถอะ
AF6
AF6
ด้วย ใช่ครับเป็นงานทำร่วมกัน
ไปทีละคนก็ได้มาทีละคนก็ได้
ข้างบนสูงสุด
เอาเลยมา
ถ่ายผมไม่ต้องบอกกัน
อ๋อรวม
อย่าพูดมายืนเลย
คือ กิจทำสมมติกิจจะทำท่านี้กิจลงไปปุ๊บคนอื่นต่อคนอื่นต่อคนอื่นต่อต่อต่อ
ออกมาเลย ครูอยากดู ครูจะถ่ายรูป
ประกอบภาพ
มา ให้เห็นปุ๊บแล้วรู้เลยนะ ว่าเป็น AF6
ท่านี้ท่าทับบี้อ่ะ
ไม่ต้องบอกทำเลย
ทำไปเลย เดี๋ยวคนอื่นก็มาเองอ่ะ
คนที่สองเข้า
เข้าไปลูกไปเร็ว เดี๋ยวไม่มีที่อยู่นะ เอาเป็นตัวเอง
ทีละคนทีละคนเห็นเพื่อนก่อนเห็นเพื่อน
อ้าว
ไม่ใช่เป็น
ก่อน
AF6 ไม่ได้บอกว่าเป็นตัวเอง
AF6 ไม่ได้บอกเป็นเลย
อ๋อเป็น AF6
ที่เห็นปุ๊บแล้ว AF6 แน่ๆ
ปฏิมากรรม
แม่ไม่วางบนหัว
อ่ะเดี๋ยวแอนอยู่นี่
ตึ้งประติมากรรมจะขอถ่ายรูปเลยเนาะ
วิธีทำอะไรอ่ะ
พี่ทีเป็นใคร
หนึ่งสอง
เป็นใครวะ
คุณครูเอาไปแบล็กเมย์เหรอคะครู
อ่ะขออีกขออีกอันหนึ่ง
เปลี่ยนเอาใหม่
เป็น F6
ทำไงให้มันเป็น F6 อ่ะ
AF6 แล้ว
ก็ทำเป็นเลขหกดิ
ไม่ต้องทำท่านี่ก็ได้นะ
เอาเลย
present อะไรออกมา
อะไรก็ได้ใช่ป่ะ
มันเป็นเลขหก
ทีละคนทีละคน
เร็วเร็ว AF6
เริ่มก่อน
อ่ะใครเริ่ม เดี๋ยวเริ่มอีกนะ
มาคนแรกมาละ ดึง
แล้วครูก็ต้องหาอะไรปีนขึ้นไปถ่ายอย่างเงี้ยเหรอ
ยังไงอ่ะจะดูอ่ะ
อะไรวะ
มันคืออะไรเดี๋ยวดูก่อน
อะไรอ่ะ
ถ้าอะไรกันเนี่ย
มันกำลังจะใช่แล้วแหละเดี๋ยวขอดูหน่อยอีกนิดนึง เป็นแอปเสิร์แล้ว
เฮ้ยไม่น่าเลยมึง
แอนรู้ใช่ป่ะว่าที่พี่ทำท่าใคร
รีบๆหน่อยนะลูก
อยู่นานไม่ได้เร็วเดี๋ยวหมดแล้ว
ผู้ชายเราก็ไม่ได้แข็งแรงเหมือนเดิมแล้ว โอ๊ย
เฮ้ยทีอะไรเนี่ยเฮ้ย
ก่อนเข้ามาแล้ว ทีนิวตี้เข้ามาแล้ว
ทีทำอะไรอ่ะ
กันนะที่มาที่หลังมาที่หลังมา
โพสหนึ่งท่าให้เป็น AF6
ไม่ทีทำเหมือนเดิมไม่งั้นภาพมันไม่ใช่อ่ะลูก
แล้ว โพสหนึ่งท่า
เอ๊ะให้เห็นปุ๊บแล้วรู้ว่าเป็น AF6 นะ
อีกเข้ามา
ไม่เป็นไรหรอกอิดกับแม็กก็โอเคอ่ะ
แล้วโพสเลย แล้วเข้าไป
เร็ว เดี๋ยวเพื่อนไม่ไหวนะ AF6 มา
ไม่รู้เข้าไปเลยไม่ต้องดู
เอาไปเลยเร็ว
แล้วเพื่อนเนี่ยคนอื่นไม่ไหวแล้วแม็กหน้าแดงแล้ว แม็กหน้าแดงแล้ว
ประติมากรรมรุ่น AF6 เอาเลย
แล้วเข้าไป
เอาอีกสุดท้าย
AF6 นะเดี๋ยวจะดูว่าจะรู้ไหม เป็นแบบไอ้แม็กไงเป็นแบบไอ้แม็กอะ เกลียดกิจอ่ะ กิจว่าทำไม
นี่คือ AF6 ตรงไหนเหรอคืออะไร
รู้
โอเค วงกลมครับ รอเพื่อน
ใช่ไง
ไม่ต้องการให้มันเป็นเส้น
ไม่แต่ไม่เข้าใจว่าพี่ทีไปต่อทำไม ต่ออะไร โค้งอะไร3 เดือนใช่ไหม นึกว่าหนังเรื่องนั้น
วงกลมครับวงกลมจับมือเป็นวงกลม
วงกลมจับมือเลย
เราไม่ เดี๋ยวให้เด็กทำ
รู้
ขยายขยายขยายออกมา อ่ะเล่นกับแอนเขาหน่อย เล่นกับแอนเขาหน่อย
เฮ้ยขอร้องกูขอร้องช่วยเล่นกับแอนหน่อยกูขอร้อง
แอนเขาขอร้องมานานละ
ได้ปะ
สี่เหลี่ยมก็สี่เหลี่ยม
เฮ้ยทำหน้าแบบว่าตบตา
ขยายเลยขยาย
จริงถ้าจับมือไปวงกลมก็เสร็จแล้วนะ
จะสี่เหลี่ยมวงกลมก็เอา
แอร์แบบเป็นแถวเดียวกัน
ใช่3 3 3นี่ไงอ่ะเราเข้าไป ก็แมนหักมุม นี่ไงแล้วเราก็หักเข้ามาอย่างนี้
เอาใหญ่ๆ
เอา
ทำไมมันยากอ่ะก็แค่ 3 คน
แอนว่าถึงยากปะ
แอนว่าวงกลมแอนว่าวงกลมเหมือนเดิม
แอน ไม่งั้นวันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะ เอาละค่ะเมื่อจับมือกันแล้ว
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่อีกกระจายออกมา
ใหญ่ๆได้อีกเปล่า น่ะดี